น้องถึงแตกต่างจากคนอื่นจัง
มันเป็นอะไรของมันไม่รู้ทุกปีเลยมันดื้อยังไงไม่รู้ หรือว่ามันได้น้ำมากกว่าเขาหรืออะไรยังไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่มันเนี่ยแตกเห็นแตกใบอ่อนทุกต้นเลย
มันแตกแขนงแตกอะไรหมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวพี่ขอลองดูตรงนี้ดิ แต่ต้นนี้มันมีสิทธิ์ไม่อยู่นะ ไม่อยู่
อุ้ย เด็ดกันอย่างนี้เลย
น่าจะมีสิทธิ์ น่าจะไม่รอดทั้งต้นนะ
อ๋อ เอางี้วันนี้นะคะ วันที่ วันที่เจ็ดมีนาคมนะคะ ปีหกเจ็ดนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีว่า
ว่าจะเหลือกี่ลูก
เออ ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหลังหลังตัดลูกนะคะ
ใช่
ว่าต้นจะอยู่จะรอดหรือว่าจะร่วงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะโอเคค่ะ
อ่าโอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะเรากลับมากันอีกครั้งกับสวนพี่ก๋วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่เราเคยถ่ายเอาไว้นะว่ามันแตกใบอ่อนเยอะมาก แล้วก็เหมือนกำลังจะตายนะคะ ก็คือต้นป่วยหนักมาก วันนี้อย่างที่เห็นนะคะ ก็คือวันตัดลูกนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นกันตอนนี้เลยไป
โอเค
นี่ต้นนี้เองนะคะ ต้นที่กำลังจะตายนะ ตอนนั้นที่เรามาถ่ายไว้นะคะ ดูสิทุกคนตอนนี้ ใบเขาออกมา เต็มเลยนะคะ เห็นไหม ใบออกมาแตกแขนงนะคะ ใบออกมานะคะ แตกแขนงเต็มต้นเลยตอนนี้ นี่ดูดีดูดี นี่นะคะดูใบ ดูใบซะก่อนนะคะต้นที่เรามาถ่ายตรงนั้นมุมนี้เลยนะคะ ที่กำลังจะตายนะณวันนี้ตัดลูกไปแล้วนะคะ ต้นยังไม่ตายนะคะ แถมใบยังฟูขนาดนี้นะทุกคน ดูนะคะ อันนี้นะคะพี่ก๋วยนะคะ จะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินตาเสือสามตัวนะคะ ที่มาจากแร่ธาตุ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีแร่ด่างสำหรับปรับปรุงดินอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ใบเยอะขนาดนี้นะคะเอ่อจะเป็นมิชชั่นทีหนึ่งนะคะ มิชชั่นทีหนึ่งเนี่ยจะมีแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีโบรอนนะคะ เป็นในการช่วยทำให้ใบนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เขียวสวยแล้วก็แตกใบอ่อนออกมานะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ใช้สะสมอาหารทางใบได้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห
ไหนวัดกับมือหน่อยครับ
นี่อันนี้มือมือเห็นไหมคะ
อื ม
นี่
โอ้โห ยาวกว่ามืออีกนะครับ
เห็นไหม ยาวกว่ามือนี่นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห มันมาก
เดี๋ยวเช็ดเช็ดฝุ่นออกก่อนนี่ให้ดูใบกันชัดๆฮ่าเป็นไงมิชชั่นที่หนึ่ง
นะฮะ โอ้โห
โอ้โหลิเยี่ยมมากจริงๆนะคะทุกคน ไปค่ะ
สนใจติดต่อบริษัท TheBest Farmer จำกัดนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต ติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 ให้เราดูแลพืชของท่าน สวัสดีครับ